อันนี้คือขั้นตอนการใช้งานนะคะ ฟอกถู ล้างทำความสะอาด นวด ทา อ่ะแค่นี้นะ จากนั้นปลุกน้องให้ตื่นนำน้องเข้าเครื่องนะคะ ข้อควรระวังนะลูกค้าให้สังเกตนิ้วแม่ค้าแค่นี้นะ เดี๋ยวเราเข้าเครื่องไปฟึบแล้วกดตัวปั๊มเอาเข้าไปให้แน่นนะคะ ให้แน่น แล้วเราก็กดตรงนี้หนึ่ง สองว้า แน่นแล้วนะสาม ให้ความสังเกตนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีนะคะ มีเม็ดมีสีแดงๆนะคะขึ้นมา เอาแค่สีแดงๆนะลูกค้า อย่าให้ถึงขั้นช้ำอมม่วงเลยนะ คือไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้สีแดงแบบเต็มนะ ค่อยๆปรับระดับขึ้นไปนะคะ กดแค่ 3-5 ครั้งพอนะ แล้วค้างไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ1-2 นาที แต่ว่าในช่วงแรกที่เราใช้งานนะคะ ให้เราค่อยๆปรับไต่ระดับก่อน ที่ 30 วิถึง 1 นาทีนะคะ ตอนช่วงจังหวะที่เราค้างไว้นะ แล้วเราเมื่อครบเวลาแล้วเราก็กดวาล์วคลายตัวน้องออก ลูกค้าใครที่เคยพูดว่าอันนี้ถ้าเกิดว่ามันกดค้างมันกดปล่อยมันใช้งานไม่ได้นะคะให้ลูกค้าดึงแบบนี้ค่ะดึงแยกตัวออกมานะ แล้วเราก็เช็คหน่อยว่ามันมีน้ำมีอะไรหรือเปล่านะพอดีของแม่ค้าเนี่ยมันเอาไป test กับน้ำเยอะนะ แล้วก็เข้าไปปุ๊บ ทำให้แน่นสักนิดนึงนะจากนั้นก็เข้าไปใหม่ลอง test สิหายหรือยังนะ หนึ่งสองสามพอเนี่ยแน่นแล้วบางครั้งเรากดไปแค่สองครั้งก็ได้แล้วสองสามครั้งก็ได้แล้วนะคะให้เราสังเกตน้องดีกว่านะว่าน้องแบบแน่นแน่นแล้วให้เราพอแค่นั้นนะเอาแค่เป็นเม็ดๆรู้สึกว่าเม็ดๆรู้สึกว่าแบบ ไอ้ เลือดสีแดงน้ำสีแดงในร่างกายของเรามันมาอยู่บริเวณนี้เยอะแล้วนะคะ มันวิ่งขึ้นมาแล้วนะก็ให้เราค้างไว้เลยนะนี่เรากด